สวัสดีค่ะ เรามาเรียนถึงบทที่ 6 แล้วนะคะ อาทิตย์ก่อนเนี่ยเราเรียนบทที่ 3 บทที่ 4 ไปนะคะ บทที่ 5 ข้ามไปก่อนเดี๋ยวเรากลับมาแต่บทที่ 6 ก่อน เพราะว่าบทที่6เนี่ยมันต่อกับบทที่ 3 บทที่ 4 แต่ว่าเราเน้นเรื่องเป็นฟังก์ชัน log แล้วก็ฟังก์ชันเลขชี้กำลัง 2 อย่างนี้นะคะ คือแล้วเราก็ จะมีบทที่ 4 ท้ายๆมันเป็นแอปพลิเคชันนิดนึง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะสรุปให้ว่ามีอะไรบ้างจะได้ไม่งงนะ อย่าง 6.2 เนี่ย เริ่มต้น 6.2 นั้นคืออนุพันธ์ของฟังก์ชัน log กับฟังก์ชันเลขชี้กำลังก็คือ อันนี้ครูเขียนแบบคร่าวๆแล้วกันนะ อย่างเงี้ย ประมาณอย่างนี้ แล้วก็อนุพันธ์ของฟังก์ชัน เลขชี้กำลัง ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ได้เรียนแค่นี้หรอก เราเรียนแบบ a to the x a กำลัง x เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อันนี้เป็นสัญลักษณ์คร่าวๆก่อน แล้วก็มีพวก 6.3 6.3 เนี่ยเป็นพวกแอปพลิเคชัน คือ 6.2 เนี่ยเน้นเรื่องทำอนุพันธ์หาอนุพันธ์ยังไงนะคะ พอมา 6.3 เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันทั้งนั้นเลย แอปพลิเคชันก็คือ ว่า เอาไปใช้อะไรได้บ้างประโยชน์นะคะ ประยุกต์คือประยุกต์ของฟังก์ชันพวกนี้นะคะ มันก็จะมี 3.1 6.3.1 เนี่ยเป็นพวกค่าสูงสุดต่ำสุด min max แล้วกันมีนิดๆหน่อยๆนะคะ min max แล้วก็ 6.3.2 เนี่ยเรื่องการเปรียบเทียบอัตราการเปลี่ยนแปลง นะคะ การเปรียบเทียบ อัตราการเปลี่ยนแปลง หมายความว่าอะไร หมายถึงว่าสมมติว่าเรามีอัตราการเปลี่ยนแปลงของ2ฟังก์ชัน แล้วอยากรู้ว่าอันไหนเยอะอันไหนน้อยเดี๋ยวเราจะคุยกันนะคะ แล้วเราก็จะมี 4.8.1 กับ 6.3.3 เนี่ยเรื่องเดียวกันนะคะ คือเรื่องเส้นความพอใจ เส้นความพอใจ เอางี้นะ แล้วเรามี 4.8.2 เรื่องความยืดหยุ่น จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดนักเรียนสังเกตนะคะว่า 4.8 ในบทที่ 4 อ่ะยังไม่ได้เรียนเลย เพราะว่าครูมาสอนบทที่ 6 เพราะว่าเดี๋ยวครูอ่ะมารวบสอน เพราะไงก็เป็นแอปพลิเคชันเหมือนกันงั้นเราเติมฟังก์ชันเข้าไปเนี่ยเราได้ทำทีเดียวพร้อมกันเลย เพราะฉะนั้น 4.8 จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ จะมาสอนอยู่ตรงนี้นะ 4.8 นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเธอถึงตรงนี้เรากลับไปดูในชีตบทที่ 4 เหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็จะมี 6.4 นะคะ 6.4 เรื่องกฎของโลปิตา ก็คือเอาไว้สำหรับเกี่ยวกับพวกลิมิตต่างๆในบทที่ 3 นะแต่ว่าเราก็เพิ่มขึ้นมามันไม่ใช่ว่าใช้เฉพาะฟังก์ชันลอการิทึมหรือฟังก์ชันเลขชี้กำลังเท่านั้นนะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องลิมิตเลยนะคะ แต่ว่ามันเป็นวิธีกฎของโลปิตาที่นักเรียนอาจจะรู้บ้างมาจากม.ปลาย แต่เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาจัดเต็มกัน ตรงนี้เลยนะคะ เราก็จะเรียนพวกนี้ค่ะ ค่ะก่อนที่ เราจะทำเรื่องอนุพันธ์กัน เราต้องมาดู basic ของฟังก์ชัน log ฟังก์ชันเลขชี้กำลังก่อนนะคะครูหวังว่านักเรียนจำได้ ถ้าเกิดนักเรียนจำไม่ได้ไม่เป็นไรครูจะทวนให้เร็วๆ แต่ถ้าเกิดว่ายังไงซะเราก็อาจจะต้องไป ทบทวนเนาะนะคะเดี๋ยวครูสรุปของที่สำคัญให้นะคะ เอาอันแรกก่อนนะคะ ฟังก์ชันเลขชี้กำลังนะคะ exponential function นะฟังก์ชันเลขชี้กำลัง อ่ะครูเขียนให้เป็นภาษาไทยได้ว่าฟังก์ชัน เลขชี้กำลัง หน้าตามันก็คือเป็นฟังก์ชัน y เท่ากับ a กำลัง x เป็นแบบเนี้ย ถามว่าโดเมนคืออะไร โดเมนเป็นใครก็ได้ x อยู่ใน R เลยนะคะ ส่วน a เนี่ยก็เรียกว่าตรงนี้นะคะเรียกว่าฐาน a เนี่ยมันคือฐาน ฐานเป็น a a เป็นจำนวนเป็นตัวเลขนะคะ ฟังก์ชันเลขชี้กำลังเนี่ย a ไม่ได้เป็นตัวเลขใดๆ a ต้องเป็นเลขบวก a ต้องเป็นเลขบวกนะ และห้ามเป็น 1 เท่านั้น นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนจะถ้าเกิดนักเรียนเห็น y เท่ากับลบ2กำลัง x เนี่ย อันเนี้ยไม่ใช่ฟังก์ชันเลขชี้กำลังแล้ว มันคือฟังก์ชันอื่นนะคะ ไม่ใช่ฟังก์ชันเลขชี้กำลัง a เราต้องเป็นบวก หรือไม่ก็ห้ามเป็น1นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะ1กำลัง x มันได้1ไงนึกออกไหมคะ y เท่ากับ1ก็ไม่ แบบว่าไม่ได้ทำอะไรเหมือนอย่างนี้ แต่ถ้าเกิด a มันเป็นติดลบเนี่ยไม่ใช่ไม่มีฟังก์ชันนะ มีแต่ว่ากราฟอะไรอย่างเงี้ยแบบการปฏิบัติตัวมันไม่เหมือนแบบ exponential function ปกติ เพราะฉะนั้นเราสนใจที่เรานิยามของ exponential function เนี่ยฐานต้องเป็นแบบที่เราต้องการ นะคะ แล้วทีนี้เนี่ยถามว่าอ่ะแล้วหน้าตากราฟมันเป็นยังไงล่ะ เดี๋ยวครูให้ดูนะ เดี๋ยวครูทำให้ดู สิ่งที่ครูจะทำให้ดูเนี่ย ครูจะไปเปิด GeoGebra นะคะ GeoGebra เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้นะ นักเรียนไปดาวน์โหลดแอปมาได้นะคะ ทุกคนดาวน์โหลดไม่ได้ทั้งหลายเวอร์ชันทั้ง iOS ทั้ง Android นะคะ เวลานักเรียนจะอยากใส่ ก็เช่น เราอยากเขียน y เนี่ยเรากดเลย y เท่ากับ e กำลัง x ยกตัวอย่าง e ยกกำลัง x นี่นักเรียนไป y กับ e กำลัง x มันก็จะ plot กราฟให้นักเรียน หน้าตากราฟเป็นแบบนี้ หรือไม่ใช่ e ก็ได้ y เท่ากับ 2กำลัง x เนี่ยสมมติว่าครูเปลี่ยนเป็น 2 ยกกำลัง x เห็นปะกราฟมันหน้าตาแบบเดิม ใช่ครูทำถูกยัง จริงๆแล้วเนี่ยคือหน้าตามันคล้ายๆเดิมนะคะ แต่ว่ามันก็ว่า x มันเป็นอะไร สมมตินักเรียนดูนะ ตรงท้ายเนี่ยเมื่อ x เข้าใกล้ลบ infinity เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่ามันไม่เป็นศูนย์นะ เห็นไหมว่ามันเข้าใกล้ศูนย์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย นักเรียนเห็นไหมว่า มันจะเข้าใกล้ศูนย์แต่ว่ามันไม่เคยเป็นศูนย์นะคะ กราฟอย่างเงี้ยเวลาที่ x เข้าใกล้ลบ infinity นะคะ เวลาที่ x เป็นศูนย์มันได้1แล้วก็มันก็พุ่งมันวนไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกราฟมันก็หน้าตาเป็นแบบนี้ นะคะ ครูก็จะมาเขียนกราฟในรูปนี้ให้ดูนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแกน x นะคะ ตรงนี้ก็เป็นแกน y นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้เขียนผิด เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะคะเป็น y เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้ที่กราฟรูปที่เราเห็นนะคะ มันก็คือจะว่าส่วนนี้เนี่ยนี่มันจะหงิกๆนิดนึงนะคะ อันนี้มันคือ y เท่ากับ a กำลัง x ถูกไหมแล้วตรงนี้เป็น 1 ตรงนี้เป็น 1 ใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเช่นตะเกียเราทำ y เท่ากับ2กำลัง x หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ถามว่า y เท่ากับ e กำลัง x ก็หน้าตาคล้ายๆอย่างนี้ y ได้อย่างนี้ตลอดไปไหมนะคะแล้วเรามาดูจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนี้ตลอดหรอกนะคะ ใน GeoGebra นะคะ เดี๋ยวครูจะเปลี่ยนให้ดูว่าถ้าเกิดว่าตรงนี้ไม่ใช่ 2 ตรงนี้เป็นอะไรดี 0.5 อ่ะ 0.5 กำลัง x เอานะ นักเรียนเห็นไหมรูปมันได้แบบนี้ นี่คือ 0.5 กำลัง x นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น1ส่วน3อายกตัวอย่าง เช่นเป็น1ส่วน3 1หาร3นะ1ส่วน3ยกกำลัง x 1ส่วน3กำลัง x หน้าตาแบบนี้นักเรียนจะเห็นว่าอะไรที่มันแตกต่าง เลขที่ครูใส่ไปที่ฐานน่ะหรือ base เนี่ยมันมีความแตกต่าง ถ้าเกิดว่าเลขมันน้อยกว่า 1 กราฟมันจะเป็นกราฟลดแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ที่ฐานว่าฐานมันคืออะไรค่ะ มันก็จะแบ่งเป็น2เคสนะ เคสแรกเนี่ยกรณีที่ฐานมันเนี่ยมากกว่า0มันถึงจะได้ซ้ายมือนะคะ กรณีนี้ฐานมันคือ a เนี่ยไม่ใช่มากกว่า0มากกว่า1มากกว่า1แล้วกรณีที่ฐานมันน้อยกว่า1เนี่ยมันก็จะเป็นฟังก์ชันลดอย่างนี้ เมื่อกี้จำรูปได้ไหมหน้าตามันอันนี้ก็เข้าใกล้ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้มันเกิดขึ้นเมื่อ a มันน้อยกว่า1แต่ว่า a เราข้างบนเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่ามันมากกว่า0อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็มากกว่า0ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าทั้งสองอันเนี่ยมันเป็นกราฟสำหรับที่แตกต่างกันนะคะ ที่ฐานแตกต่างกันนะเนี่ยเช่น y เท่ากับ1ส่วน2กำลัง x ยกตัวอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่านักเรียนดูนะว่าก้อนนี้เนาะเดี๋ยวครูทำสีแดงให้แล้วกันนะคะ ก้อนนี้ คือเมื่อ a มากกว่า 1 ส่วนก้อนเนี้ย นะคะ ส่วนก้อนนี้นะคะ เมื่อ a อยู่ระหว่าง 0 ถึง 1 เพราะ 1 มันไม่อยู่ในโดเมนอยู่แล้ว โอเคไหมแต่ทีเนี้ยของที่ครูอยากให้นักเรียนรู้มีอะไรบ้าง ของที่ครูอยากรู้ก็คือเรื่องลิมิตนะคะ เรารู้ว่าลิมิต ของ a กำลัง x เมื่อ x เข้าใกล้ infinity มันได้อะไร ลิมิตของ a กำลัง x เมื่อ x เข้าใกล้ infinity มันก็ขึ้นอยู่กับ เฮ้ย มันขึ้นอยู่กับ a ใช่ไหมว่าถ้าเกิดกรณีที่ a มากกว่า 1 เนี่ย มันไป infinity กรณีที่ a น้อยกว่า 1 เฮ้ย มันก็ไป infinity เหมือนกัน นะคะ ใช่ไหม นะคะ ไม่ใช่สิ a น้อยกว่า 1 มันไป 0หรอกนะคะ เมื่อ a น้อยกว่า 1 มันไป 0 เพราะฉะนั้นครูก็เลยสรุปได้ว่าอย่างนี้นะคะ ว่า มันไป infinity ถ้า a มากกว่า 1 มันไป 0 ถ้าเกิดว่า a เป็นอยู่ระหว่าง 0 กับ 1 a คือฐาน นะคะ นี่คือเรามองว่าลิมิตของ x นะลิมิตของ a กำลัง x เมื่อ x เข้าใกล้ลบ infinity มันไปไหน มันก็ขึ้นอยู่กับ 2 เคสเหมือนกันอย่างเงี้ยลบ infinity ก็คือฝั่งนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาที่ a มากกว่า 1 มันไปหาใครคะ ไปหา 0 ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่า a น้อยกว่า 1 มันไปหาใคร มันลบ infinity มันไป infinity เพราะฉะนั้นเราก็เลยสรุปได้ว่าตรงเนี้ยนะ มันเป็น 0 ถ้า a มากกว่า 1 แล้วก็เป็นอะไรนะเมื่อกี้ infinity กรณีที่ a อยู่ระหว่าง 0 ถึง 1 ไงนะคะ อันนี้เป็น basic อันหนึ่งนะคะของเรื่องฟังก์ชันเลขชี้กำลัง นะ มาดูฟังก์ชัน log บ้างนะคะ นะก็คือ ฟังก์ชันลอการิทึมนะคะ ลอการิทึมฟังก์ชัน อย่างนี้นะ คืออะไร คือเวลาที่เรามีฟังก์ชันเลขชี้กำลัง 8 เท่ากับ 2กำลัง 3 2กำลัง 3 ได้8ถูกปะเขาเขียนรูปแบบใหม่ มันเหมือนกับครูเขียน 3 เท่ากับ log 8ฐาน 2 อันเดียวกันเป๊ะ นึกออกไหมคือเวลาที่ เราสามารถเขียนใหม่ได้ เวลาที่เรามี 8 เท่ากับ 2กำลัง 3 ความหมายเดียวกับ 3 เท่ากับ log 8ฐาน 2นะคะ เพราะจริงๆแล้วนิยามของฟังก์ชันเลขชี้กำลัง มันมีนิยาม เขา ไม่นิยามนะเลขชี้กำลังนิยามของฟังก์ชันลอการิทึมเนี่ยเขาได้มาจากอย่างนี้ว่าเวลาที่เรามี y เท่ากับ a กำลัง x เนี่ยเขาเขียนใหม่เป็น x เท่ากับ log y ฐาน a อย่างนี้นั่นเอง มันเป็นของสิ่งเดียวกัน ก็คือว่าเราจะมองอันไหนก็ได้ มันเหมือนกันเป๊ะๆเลยจริงๆนะคะ แล้วถามว่าอะละกราฟมันหน้าตาเป็นยังไง กราฟมันหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวครูไปเอาของเก่านะ แล้วครูจะมาวาดรูปนะ เพราะจริงๆมันเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูนะ อันนี้ ครูจะก๊อปไปยังไงเนี่ย เดี๋ยวครู ก๊อปไปให้นะคะ อ่ะนะคะครูก๊อปมาแล้วนะคะ เราก็เลยได้ว่าแบบนี้นะ แล้วทีนี้เนี่ยนะตรงนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ เอาลงมาข้างล่างแล้วกันนะคะ นะคะ เรื่องของเรื่องเนี่ยครูต้องการวาดกราฟอะไร ครูต้องการวาดกราฟ y เท่ากับ เราต้องการวาดกราฟนะคะ วาดกราฟ y เท่ากับ log ax อย่างนี้ครูต้องการวาดกราฟตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตนะคะว่า อันนี้ กับอันนี้ เห็นไหมมันสลับที่ x กับ y กัน การที่มันสลับที่ x กับ y เนี่ยก็คือมันเป็น inverse function ของกันและกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ ตรงนี้ กับอันนี้มันอันเดียวกันอยู่ และอันนี้มันก็คือกราฟนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูจะวาดกราฟสีม่วง y เท่ากับ log x ฐาน a ต้องการก็คือเราต้องทำยังไงคะ เราต้องพยายามที่จะ อะไร ที่จะ หาสะท้อนเวลานักเรียนจำ inverse function ไหมเรียนสมัยม.ปลายนะคะครูก็สะท้อนมันลงมานะคะ สะท้อนกราฟเนี่ยลงมา เราก็ได้แบบนี้ นี่เลยเวลาสะท้อน ตรงนี้เลขหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ครูวาดใหม่เนี่ยคือ y เท่ากับ log x ฐาน a เลย นะคะ คือสีน้ำเงินเนี่ยมันคือ y เท่ากับ a กำลัง x เห็นไหมมันสะท้อนกันนะคะทำนองเดียวกันนะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะสมมติว่าตรงนี้สะท้อน นะคะ inverse function นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็จะตัดผมใช้สีม่วงนะ มันก็จะตัดที่1ตรงนี้1นะ แล้วก็มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่เลย นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ นะคะ แล้วเดี๋ยวครูย้ายนี่ นะ มันจะเป็นกราฟแบบนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูวาดก็คือ y y เท่ากับ log x ฐาน a สีน้ำเงินก็คือ y เท่ากับ a กำลัง x นะคะสองตัวเนี้ยจริงๆแล้วมันตรงนี้มันต้องตัดตรงนี้กันพอดีครูว่าไม่ค่อยดี นะคะ นะมันต้องไม่ใช่ตัดมันต้องตัดกันตรงที่มัน เส้นตรง x เท่ากับ y พอดี และอันนี้ก็ต้องเป็น1เหมือนกัน นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอเนี่ยคือ กราฟที่เราต้องการวาด นะคะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่านักเรียนไม่ได้สนใจ สีน้ำเงินนักเรียนก็ลบออกได้ไม่จำเป็นจะต้องมีก็ได้แต่ครูก็ค้างไว้นะคะ เพราะว่า อันนี้มันคือ y เท่ากับ a กำลัง x อ่ะเราจะอยากได้กราฟไปทำไม เราจะอยากได้เพราะว่า เราเรื่องลิมิตนะคะนักเรียนมาดูเรื่องลิมิต ครูต้องการหาลิมิต ของ log x ฐาน a เมื่อ x เข้าใกล้ infinity มันไปไหน อันนี้คือมองกราฟสีม่วงนะ สีอื่นมันเกะกะนักเรียนมาเรามองสีม่วงเท่านั้นนะคะ เราดูเรื่องลิมิต ว่ามันเป็นอะไร เมื่อ x เข้าใกล้ infinity นั่นเห็นไหม x เข้าใกล้ infinity คือทางนี้ กราฟมันไปไหนคะ กราฟไป infinity นะคะ เมื่อ a มากกว่า 1 เวลา x เข้าใกล้ infinity x เข้าใกล้ infinity คือนี้ กราฟมันไปไหน มันไปลบ infinity เพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่าเป็น2เคส ก็คือเป็น infinity เมื่อ a มากกว่า 1 มันไปลบ infinity ถ้าฐานมัน a เนี่ยอยู่ระหว่าง 0 กับ 1 อย่างนี้ นะคะ แล้วมันมีอีกอันหนึ่งนะคะ ไปลบ infinity บ้าง เมื่อกี้ไป infinity ใช่ปะครูอยากได้ไปลบ infinity นะคะ เพราะฉะนั้นครูอยากเอาอ่ะสีเขียวสีเขียวแล้วกันนะไม่เกะกะที่มันเล็ก limit log x ฐาน a เมื่อ x เข้าใกล้ลบ infinity ลบ infinity นักเรียนก็ดู เมื่อ x เข้าใกล้ลบ infinity เห็นจะมีเลยลบ infinity เอ๊ะทำไม x ไม่สามารถไปลบ infinity ได้ เพราะว่ามันเป็นโดเมน แล้วดูว่าโดเมนเราเป็นอะไร ถ้านักเรียนกลับไปดูฟังก์ชัน log ฟังก์ชัน exponential เนี่ยนะคะ ฟังก์ชัน exponential เลขชี้กำลังเนี่ยโดเมนเป็นอะไรคะ เป็นจำนวนจริง แล้วถามว่า range คือใคร range ก็คือค่า y ถูกปะนักเรียนจะเห็นว่า y ค่า y มากกว่า 0 y ไม่เคยติดลบเลย ค่า y มากกว่า 0 เพราะฉะนั้น range มากกว่า 0 range ตรงเนี้ยมันกลายเป็นโดเมนอันนั้น เราก็เลยรู้ว่าโดเมนอันเนี้ยเรารู้ว่าอะไรนะคะ x ต้องมากกว่า 0 เท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่นักเรียนเอาอะไรเข้ามาใส่ในนี้ต้องระวังให้ดีนะ นิยามเนี่ยมันนิยามเมื่อ อะไรคะ เมื่อ เมื่อ x เป็นอะไรนะ x เป็นค่ามากกว่า 0 เท่านั้นนักเรียนนะเพราะฉะนั้นสังเกตนะคะฟังก์ชันนี้ของเราเนี่ยโดเมน x มากกว่า 0 เท่านั้น x ติดลบไม่ได้ นะคะ x ติดลบไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรามีเนี่ยเราก็ไม่สังเกตว่าไม่มีค่า x ติดลบเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนักเรียนจะงงเนี่ยกราฟที่ครูว่าอะไรครูจะลบพวกนี้ออกให้หมดเลยนะนี่นะครูจะลบพวกนี้ออกให้หมดเลยอุ้ย ออกไปแล้วอ่ะอันนี้ยังอยู่ โกรธอ่ะนะคะสีแดงก็ช่างมันนะลบไม่เป็นละ นะคะ นะครูจะลบพวกนี้ออกไปให้หมดเลยนะนี่นะเหลือแต่ของที่เราต้องการดูนะคะ เหลือแต่ของที่เราต้องการดูนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนต้องระวังนิดนึงนะว่า x เราเนี่ยจะต้องไหมคะจะต้องเป็นจำนวนบวกเท่านั้น x เราต้องเป็นจำนวนบวกเท่านั้นในเรื่องฟังก์ชัน log นะคะหลังตรง log เนี่ยมันใส่แบบติดลบไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะครูก็เลยจะเขียนตรงนี้ x เข้าใกล้อะไรคะทางซ้ายของ x และ x เข้าใกล้อะไร0 0ไม่ใช่0มันไม่เคยเป็น0นั่นเห็นปะ0จากทางขวาเห็นปะ0จากทางขวาเนี่ยถ้าเกิดว่า เมื่อ a มากกว่า0มันเป็นอะไรคะเข้าใกล้หาใครคะ ลงข้างล่างลบ infinity ถูกปะแต่ถ้าเกิดว่า a เอ้ยเมื่อกี้คือ a มากกว่า1เคยพูดผิดนะอันนี้ถ้าเกิดว่า a น้อยกว่า1มันเป็นอะไรคะบวก infinity นะคะเราก็เลยได้ว่าอันนี้อยู่2ค่ายอันนี้ก็คือถ้าเกิดอะไรนะถ้าเกิด a มากกว่า1เป็นอะไรคะ a มากกว่า1เป็นลบ infinity ถ้าเกิด a น้อยกว่า1แต่มันต้องมากกว่า0นะถามมันเป็นอะไรมันเป็น infinity นั่นเอง นักเรียนจะเห็นว่ามันเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือโดยสรุปนะคะเดี๋ยวครูรู้สึกมันเกะกะเกะกะ ใส่กรอบให้ นะคะมันเกะกะไปหมดเลย จะได้รู้ว่ามันอยู่ด้วยกันว่าครูว่าถึงอะไรเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเน้นก็คือว่า เรื่องลิมิตนะคะว่าลิมิต log นะเพราะเดี๋ยวยังไงซะเราก็ต้องเจอกันในเรื่องต่อไปนะคะ เราดูสมบัติเล็กน้อยแล้วกันเนาะนะคะสมบัติของฟังก์ชันเลขชี้กำลังกับฟังก์ชันลอการิทึมนะคะมีอะไรบ้างสมบัติอันแรก อะไรนึงนะ a กำลัง x คูณ a กำลัง y เวลาคูณกันเนี่ยก็คือ a กำลัง x บวก y อันนี้นักเรียนต้องได้นะเวลาเรามีอะไรอีกเรามี a กำลัง x หาร a กำลัง y นักเรียนได้อะไร a กำลัง x ลบ y อย่างเงี้ยนักเรียนต้องรู้เนาะ นะคะเวลาที่ อะไรนะ เวลาที่ log คือเป็นสี เวลาที่เราเจอ y เท่ากับ log x ฐาน e นี่ a เป็น e อันนี้ก็คือ log x ฐาน e เขาสัญลักษณ์ใช้ ln x ที่นักเรียนอาจจะเรียกว่า ln x มานะคะ แต่ว่าบ่อยครั้งที่ครูจะอ่าน ln ว่า log นักเรียนอย่าเข้าใจครูผิดนะครูไม่ได้อ่านผิดนะคะ แต่ว่าคนทั่วไปเขาอ่านกันว่า log ฐาน e ชื่อเล่นชื่อ log นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า e เป็น 10 นะคะ log ฐาน 10 เนี่ยเขาก็เขียน log x เหมือนกัน นะคะ สมัยนักเรียนคือโตๆขึ้นนักเรียนจะได้ยินว่า log ฐาน e เนี่ยมีตลอดเวลาเขาจะเรียกตัวเนี้ยเขาจะเรียกตัวเนี้ยว่า log กัน เพราะฉะนั้นนักเรียนเวลาฟัง log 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 เนี่ยนักเรียนอย่าฟังอย่างเดียวนะนักเรียนดูให้ครูด้วยนะว่าครูหมายเขียนหมายถึงตัว ln ของนักเรียนนะคะ แต่ครูเรียก log นะคะบางทีเนาะเอ๊ะเกี่ยวกับ log เนี่ยมีอะไรบ้าง นะคะ โดยทั่ว ๆ ไปนอกจาก มันจะมีอันนี้แล้วอาเช่นนักเรียนอาจต้องจำว่า log ฐาน a a b อย่างเงี้ย อันเนี้ยนักเรียนก็ไปทวนมานะแล้วนักเรียนสามารถแตกตรงเนี้ยเป็นคูณ แต่นักเรียนสามารถแตกให้ เป็นผลบวกอย่างนี้ได้เนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมี log a a หาร b อย่างเงี้ย นักเรียนก็ทำเป็นอะไรนะ a ลบเนี่ยนักเรียนเคยเจอมาแล้วม.ปลายเรียนถูกปะนะคะ นักเรียนเจออย่างนี้ได้ไหม log a แล้วก็ a บวก b เท่ากับ log a บวก log b ได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้นะ ผิดนะ ผิดมาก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 เลยนะ ผิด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 เลยนะ นักเรียนเห็นปะห้ามทำเด็ดขาดเลยนะคะ ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ คะอย่านะสำคัญนะ ห้ามนะครูจะลบดีไหมเนี่ยหรือว่าทิ้งไว้ให้นักเรียนดูอย่างนี้เลยว่าห้ามมี นะคะ ห้ามมีครูเห็นนักเรียนทำบ่อยมาก ห้ามทำนะครูทิ้งไว้ก็ได้ครูไม่ลบ นะคะ และอันที่สำคัญอีกอันนึงก็คือ log x กำลัง n ฐาน a เนี่ยนักเรียนเหมือนกับนักเรียนตก n ไว้ข้างหน้าได้นะคะ ก็กลายเป็น n log x ฐาน a ได้ นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกนะ เช่น อย่างนี้ นักเรียนรู้ใช่ไหมว่ามันคือ log x ฐาน log a อย่างเงี้ย มี หรือไม่ก็คือเราเอาเบสอะไรก็ได้ แต่ว่าต้องใช้เบสเดียวกัน อย่างเงี้ย เราต้องใช้เบสเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเบสมันเป็น e มันก็กลายเป็น ln x ฐาน ln a นั่นเอง นึกออกไหมคะ นะ แล้วเวลาเช่น ครูไม่มีที่ เดี๋ยวนะ เวลาเช่น สมมุติว่า เรามี log x กำลังสองเนี่ย log x กำลังสองเนี่ยนักเรียนจะได้อย่างนี้ตลอดเวลาไหมใช่ปะ จริงๆแล้วเนี่ยทางคณิตศาสตร์เนี่ยเหมือนกับ มันไม่แน่นะมันไม่แน่นะเพราะว่าครูเคยบอกว่าอะไรนะโดเมนตรงเนี้ยของเขาเนี่ยมันต้องเป็นบวก เวลาเราเขียนมาเฉยๆเนี่ยเวลาเราเขียนอย่างเงี้ยเรารู้อยู่แล้วว่า x เป็นบวก เหมือนกับเวลาที่นักเรียนเขียน y เท่ากับ1ส่วน x เนี่ยเรารู้ว่าส่วนไม่เป็นศูนย์เราไม่ต้องเขียนว่าส่วนไม่เป็นศูนย์เรารู้อยู่มันเป็นสัญลักษณ์คณิตศาสตร์อันนี้เหมือนกันเรารู้ว่า x ต้องเป็นบวกถูกปะแต่พอมาแบบเนี้ย ตรงเนี้ยมันเป็นบวกโอเคเขียนได้ log x กำลังสองแต่พอเราตบ2มาแล้วไอ้นี่เราอ๋อ ไม่แน่เพราะ x มันเพราะอย่างเงี้ย x โดอันเนี้ย x มันอยู่ใน r เป็นจริงทั่วไปแต่เวลาเราเขียนแบบนี้ไม่ได้ถ้าเกิดจะให้นักเรียนให้ถูกจริงๆนะนักเรียนจะต้องเขียนอย่างนี้ นะคะจะถามว่าครูซีเรียสไหม เลคเชอร์นี้ อันเนี้ยไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรเพราะนี่เราทวนเฉยๆนักเรียนควรจะรู้ตั้งแต่ม.ปลาย นะคะแล้วอะไรอีกที่นักเรียนน่าจะรู้นี่เบอร์อะไรละเบอร์6เบอร์7อ่ะเบอร์7เมื่อกี้ครูแท็กเบอร์7 log อะไรนะ log a กำลัง x ฐาน a เหมือนกัน จากเบอร์6นักเรียนรู้ว่าตบ x มาข้างหน้า a นักเรียนรู้ไหมว่า log a ฐาน a ได้อะไร ได้1ใช่ปะได้1นะคะก้อนเนี้ย ได้1ตรงเนี้ยได้1 log a ฐาน a ได้1นะเพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้ว่าตรงเนี้ยเหลือ x อย่างเดียว รู้นะเบอร์7เบอร์8 a ยกกำลัง log x ฐาน a นักเรียนจำได้ไหมว่ามันชนกันแล้วมันเหลือ x มันชนกันเนี่ย a ยกกำลังตัวนี้มันได้ x อันนี้ก็เหมือนกับชนกันอย่างนี้แต่จริงๆแล้วมันมาจากไหนของแบบเนี้ยมัน ครูว่ามันอยู่ม.ปลายแบบเอ้าไหนๆครูก็อัดคลิปแล้วนะครูก็ ใช้ การอัดคลิปแล้วกันคือมันจะยาวแค่ไหนก็ได้นักเรียนก็อัดทบทวนแล้วกันข้างไหนรู้อยู่แล้วก็ปล่อยผ่านนะคะเพราะฉะนั้นครูอยากรู้ว่ามันตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันเป็น x จริงหรือเปล่างั้นครูจะพิสูจน์ให้ดูเร็วๆนะคะครูจะพิสูจน์เร็วๆให้ดูตรงนี้ก็เป็น a ยกกำลัง log ax นะที่ต่างว่าครูให้มันชื่อดาวก่อนก็ได้ วิธีก็คือครู take log ฐาน a ทั้งสองข้าง log ฐาน a take เข้าไปข้างบนเอาลงมานะไอเนี่ยครูเอาลงมาข้างล่างนะคะครูก็ได้เป็น a log ฐาน ax ส่วนฝั่งนี้ครูก็เป็น log a แล้วก็ดาว นั่นรู้ปะนะคะแล้วสิ่งที่ครูทำยังไงจะเห็นว่าตรงนี้ มันคือ log a กำลัง u a กำลัง n ครูก็ตกไว้ข้างหน้าได้นะคะครูก็เลยเป็นอะไรมันก็เลยตกมาไว้ข้างหน้า แล้วข้างหลังครูก็เลยเหลือ log a ฐาน a ไง ถูกปะอันนี้ก็คือ log ดาวฐาน a และไอเนี้ยก้อนเนี้ยมันได้1ถูกปะมันได้1มันได้1เพราะฉะนั้นเนี่ย ครูก็เลยเหลืออะไรครูเลยเหลือ log x ฐาน a มันคืออะไร มันคือ log ดาวฐาน a แปลว่าอะไรคะแปลว่า x เท่ากับดาว x เท่ากับดาวเพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็เลยได้ตรงนี้ออกมานั่นเองนั่นครูก็เลยได้ตัวนี้ออกมา นึกออกเนาะนะคะอย่างเงี้ยครู ทบทวนให้นะคะนักเรียนก็ใครจริงๆคลิปแรกเนี่ยสำหรับตรงเนี้ย นักเรียนรู้ ฟังก์ชัน log พื้นฐานอย่างดีอะไรดีแล้วนักเรียนไม่ต้องดูนี้ก็ได้อันนี้พื้นฐานนักเรียนคนไหนเพื่อนนักเรียนคนไหนยังไม่ได้ฟังนักเรียนบอกไปได้เลยว่าผ่านได้เลยไปคลิปที่2ได้เลย นะคะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ครูตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวคลิปที่2เนี่ยเราจะก็ครูมาขึ้นการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน log กับฟังก์ชันเลขชี้กำลังกัน นะคะ ก็คลิปนี้สวัสดีก่อนนะคะ